ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดหัวขาวแบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดหัวขาวแบบฟรีนะครับก็เข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับก็เรียกได้ว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นการแจกโค้ดนะครับเนาะมาตามคำขอแน่นอนนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือ ในส่วนของอะไรนะครับก็บอกมาได้นะครับเนาะคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมฟรีๆในเกมมีนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมันมีน้อยมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมในเกมนะครับแต่ถ้าอยากได้พี่เติมให้ได้นะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับถ้าพี่เติมให้ได้หรือพี่เติมให้นะครับและคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะถ้าตีนเพชรก็ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับก็ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าเกิน ห้าพัน คนดูนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็ช่วยกันนิดนึงนะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรจากพี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับและผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนมาก่อนที่จะไปแจกโค้ดพี่ขอรีวิวกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ เอ เค นะครับเนาะได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า skin ปืน เอ เค นะครับเนาะเป็น skin ปืน up level ที่แบบว่าหลายคนอยากได้นะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่านะครับก็คือ skin ปืน เอ เค นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ เอ เค นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองด้วยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าสี่ skin กันไปเลยนะครับเนาะก็มีแต่ skin rare ๆทั้งนั้นแล้วก็เป็น skin ที่ทุกคนอยากได้ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะถามว่าหมดเพชรเท่าไหร่นะครับก็ถึงจะได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพชรถึง หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับต่อหนึ่ง skin ปืนนะครับเนาะและไม่รวม up level นะครับเนาะ up level นะครับไซส์เพชรประมาณ หกพัน หา หนึ่งหมื่น เพชรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้นะครับเนาะที่ละกล่องก็อยู่ที่ สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่า อัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่าเป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการกลับมานะครับเนาะสำหรับ skin ปืนในตำนานนะครับเนาะหรือว่า skin ปืน up level ตัวแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่โคตรดีนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ควรพลาดด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin หมัดนะครับเนาะก็เป็น skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะเป็น skin หมัด Booyah นะครับทุกคนโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นะครับเนาะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับทุกคน ยิ่งเราเติมเยอะนะครับเรายิ่งได้ของนะครับเนาะก็คือเติมครบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับก็รับไอเทมฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็มีเติมแยกด้วยนะครับเติมครบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของปืนนะครับเนาะเป็นปืนพกนะครับทุกคนก็ บี จี แปด นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของปืนคู่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลายคนยังไม่รู้ในจุดนี้นะครับเนาะก็สามารถเติมได้นะครับเนาะแต่ก็ถ้าเติมครบสามร้อยนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของรองเท้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าเติมครบสามร้อยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเติมครบสี่ร้อยนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของกางเกงนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเติมครบหกร้อยนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของชุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ออกไปเวแบบว่า จะเรียกยังไงดีนะครับเนาะก็คือออกไปเวแบบว่าปากนะครับเนาะหรือว่ารอยฟันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ซอมบี้นั่นแหละนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่มากนะครับเนาะโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและก็มาถึงจนได้นะครับเวลาพี่จะแจกโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะมีโค้ดหัวขาวนะครับที่แบบว่า จะมาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะทุกคนก็คือดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะและพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเอาไปใส่แล้วนะครับมันขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับเนาะก็แสดงว่าคนนั้นได้ไปนะครับแต่ใส่แล้วมันขึ้นว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วแสดงว่าอันนี้มีคนได้ไปแล้วนะครับเนาะไม่ใช่ว่าโค้ดใช้ไม่ได้นะครับก็คือมีคนได้โค้ดไปแล้วนะครับแต่อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดอีกนะครับเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปพี่มีแจกอีกนะครับเนาะแต่ตอนนี้ทุกคนเอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้ละกันนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเนาะพี่ก็ขึ้นโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็เป็นตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนเออก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือโคตรดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและถ้ายังไม่ได้โค้ดนะครับเนาะก็โค้ดไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าพี่จัดนะครับเนาะและอย่าลืมนะครับเนาะไปเล่นกิจกรรมในเกมด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบนะครับเนาะในส่วนของที่แบบว่าพี่แจกโค้ดประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าไม่ได้โค้ดก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะเพราะว่าท้ายคลิปมีการแจกเพชรนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าคลิปนี้ถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะแต่ถ้าคนดูถึง หมื่น คนดูนะครับเดี๋ยวพี่แจกคูณสองให้ละกันนะครับเนาะจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยบาทละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเนาะและคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะและถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งติดตามละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะในส่วนของคลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้นะครับเนาะวันพรุ่งนี้มีการแจกเพชรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาเอาด้วยแล้วกันนะครับเป็นคลิปตอนเช้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย